ผมหมอเสรีนะครับ ก็มีคำถามเข้ามาว่า เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ย คุณผู้หญิงเนี่ยอายุ 39 ปี แล้วก็ มีตั้งครรภ์ได้ 2 เดือน แล้วก็มีเหมือนกับว่าท้องลม แต่ก็คือไม่มีตัวเด็ก แต่ว่ามีถุงการตั้งครรภ์ขึ้นมา เธอก็กังวลมากนะถามว่าจะทำยังไงนะต้องขูดมดลูกไหม โดยปกติแล้วก็อายุครรภ์ประมาณ 8 สัปดาห์ 9 สัปดาห์เนี่ยต้องขูดมดลูกอยู่แล้ว เพราะถุงการตั้งครรภ์8 สัปดาห์ถุงค่อนข้างจะใหญ่นะเกินกว่า 2.5 เซนนะวิธีการที่เราจะดูแลคนไข้ก็คือว่าปกติเวลาเราดูว่าถุงการตั้งครรภ์เนี่ยเท่าไหร่ ถ้ามันถุงการตั้งครรภ์ที่เล็กเกินไป อาจจะอายุครรภ์ไม่ใช่ 8 สัปดาห์ อาจจะอายุครรภ์น้อยกว่านั้น แต่ว่าคนไข้ไข่ตกช้า เพราะฉะนั้นเวลาเราดูคนไข้ที่เป็นไข่ลมทุกๆ ครั้งเลย เราต้องดูซ้ำในอีก1หรือ2สัปดาห์ เพราะว่าในระหว่างนี้เนี่ยคนไข้ไม่มีอาการอะไรอยู่แล้วนะจะให้ยากันแท้งหรือไม่ให้ยากันแท้งก็ขึ้นอยู่กับ ตอนที่เราดูอัลตราซาวด์แล้วเนี่ยเราสงสัยว่าจะไปทางไหน ถ้าเราคิดว่ามันมีแนวโน้มที่จะไปเป็นทาง ไข่ลมมากที่สุดนะเราก็บางทีเราก็ไม่ค่อยได้ให้ แต่ถ้าเราคิดว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นการตั้งครรภ์ที่มัน early มันเร็วเกินไป ที่เราจะบอกว่าตอนนั้น 8 สัปดาห์มันอาจจะ 6 สัปดาห์ก็ได้ หรือ 5 สัปดาห์กว่าๆก็ได้ อันนั้นเราก็ต้องร่วมกับเจาะเลือด แล้วก็วัดขนาดของไอ้ถุงการตั้งครรภ์ว่ามันใหญ่ขนาดไหน แต่ถ้าใหญ่เกินกว่า 2.5 ส่วนใหญ่แล้ว อายุครรภ์มักจะเกิน นะมักจะประมาณ 6-7 สัปดาห์ขึ้นไป ก็แล้วแต่ของคนไข้รายนี้นะว่าจะ วัดขนาดได้สักเท่าไหร่ ก็ตอนนี้เราก็ดูว่าปากมดลูกเราแข็งไหม นะแต่ไม่ว่าปากมดลูกเราจะแข็งหรือไม่แข็งเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะต้อง เลื่อน ไปอีกสัก1หรือ2สัปดาห์ เพื่อที่จะดูอัลตราซาวด์ซ้ำการที่เราดูอัลตราซาวด์ซ้ำประการที่1ก็ช่วย confirm ว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่เป็นไข่ลมจริง อันที่2ก็คือเพื่อที่จะให้อีตัวถุงการตั้งครรภ์ที่มันเป็นไข่ลมเนี่ยเมื่อมันไม่มีตัวเด็กแล้วร่างกายเราจะขับออก ร่างกายเราก็จะสร้างพรอสตาแกลนดินก็ทำให้ปากมดลูกนุ่มขึ้นนุ่มขึ้น แล้วก็ ขูดมดลูกได้ง่าย การที่เรารอสักอาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ ไม่เป็นไรสักพักพอคนไข้มีเลือดออก เราก็ มาเหน็บยาอาจจะเหน็บยาก็ได้ ให้ปากมดลูกเขานุ่มขึ้นมา แล้วก็ทาขยายไปอีกหน่อย แล้วเราก็มาดมยา แล้วก็ขูดมดลูก ปัจจุบันเนี่ยการขูดมดลูกเนี่ยจะต้องทำด้วยความระมัดระวัง นะเพราะคนไข้เนี่ยเขาต้องการมีลูก เราจะขูดเหมือนกับตอนสมัยเรียน 20-30 ปีก่อน หรือว่านักศึกษาที่จบมา 6 ปี แล้วก็บางคนเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็ต้องขูดมดลูกใช่ไหมฮะแทนหมอสูทั่วๆไปที่เขามีอยู่ เขาก็ขูดตามที่เรียน บางครั้งก็ขูดแบบขูดมะพร้าว มันรุนแรงเกินไปมันจะกินเข้าไปในเนื้อมดลูก ทำให้ เกิดพังผืดขึ้นมาในโพรงมดลูก แล้วก็คนไข้ จะมีท้องยาก ถ้ารักษากับหมอสูตินรีเวชจะดีมาก เพราะว่าเขาจะ ขูดมดลูกด้วยความระมัดระวังนะ โดยการดูอัลตราซาวด์ด้วย นะแล้วก็เขาจะมักจะรอสักนิดหนึ่งให้การตั้งครรภ์เนี่ยมันสิ้นสุดจริงๆแล้วร่างกายเรากำลังขับออกก็คือมีเลือดออกคนไข้ปวดท้องนะเราก็ เข้าไปแล้วก็ อาจจะทางขยะนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวคีบเอาตัวถุงการตั้งครรภ์ออกมา คีบได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ตัวห่วง นะซึ่งเป็น เหล็กที่เป็นปลายเป็นห่วงนะรูปวงรีนะเข้าไป ขูดทีละนิดทีละนิดออกมานะแล้วเราก็ดูอัลตราซาวด์ว่าหมดไหมถ้าไม่หมดเราก็เข้าไปใหม่ ถ้าไม่หมดเราก็เข้าไปใหม่ นะทำวิธีนี้ ก็จะ เป็นการขูดมดลูกแบบนุ่มนวล แล้วก็ได้ชิ้นเนื้อเยอะแล้วก็ได้ชิ้นเนื้อหมด แล้วก็ไม่เกิดพังผืดตามมา ที่สำคัญคือหลังจากขูดมดลูกต้องให้ ยาฆ่าเชื้อนะเพราะยาฆ่าเชื้อจะช่วยให้ท่อนำไข่เนี่ยไม่อุดตันเพราะว่าเวลาที่เราขูดเนี่ยเราจะใส่เชื้อโรคเข้าไปด้วยนิดหน่อยเป็น ascending infection ตัวมดลูกไม่เป็นไรแน่ๆเพราะว่ามันมีเลือดออก ลงมาทางช่องคลอดแต่ท่อนำไข่ มันลอยอยู่ในท้องถ้ามี infection มันก็จะเป็นผิวภายในมันจะขรุขระนะ ทำให้เกิดท่อนำไข่ตันหรือว่าท้องนอกมดลูกได้ง่ายๆนะครับ